เป็นไงบ้างคะสองสาววันนี้งานโปรเจกต์เปิดตัวของเรา
ก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ มีเรื่องเซอร์ไพรส์จริงๆเลยว่าที่เราไม่ทราบมาก่อนเลย
ใช่ค่ะก็รู้พร้อมกันเลยค่ะแม่ว่า
ก็ดีใจที่ได้รับโอกาสจากผู้ใหญ่ที่โอเวอร์เฟิร์สแล้วก็บ้าน Star Hunter อีกครั้งนะคะก็เราจะทำให้ดีที่สุดค่ะให้สมกับที่แฟนๆตั้งตารอแล้วก็โอกาสที่ได้รับจากทุกๆท่านค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็
มี special ด้วย
อุ้ยใช่ค่ะก็ Love Senior Special EP นะคะ ก็ถ่ายทำเสร็จแล้วก็จะ on air ภายในปีนี้แน่นอนค่ะแล้วรองว่าใครที่คิดถึงพี่เกียวแล้วก็น้องมะนาวเนี่ยต้องติดตามค่ะ
เข้มข้นค่ะ
เซอร์ไพรส์โปรเจกต์หน่อย
โหเซอร์ไพรส์
ตอนนี้บอกว่าไม่รู้เรื่องกันเลย
คือจริงๆอะพวกหนูไม่รู้เรื่องจริงแต่ว่าอาจจะมีระแคะระคายมาบ้างว่ามันมีอะไรเซอร์ไพรส์แต่พวกหนูคือพยายามจะสอบถามแล้ว
อ่า
แล้วก็ติดพี่เขาเข้าห้องแบบเค้นถาม
ใช่ค่ะความรู้สึก
สวน
มีความหูผึ่งนิดนึงมี something แล้วก็คือเรียกกองกำลังเสริมพี่อันดา
ใช่พวกหนูคือตั้งโต๊ะสอบสวนแต่พี่เขาไม่ยอมตอบ
จนกระทั่งตอนเช้าวันนี้ก็ไม่มีใครตอบใช่ค่ะก็ตื่นเต้นมาก
blocking ก็ไม่บอก ก็คือเซอร์ไพรส์พร้อมๆแฟนๆเลยค่ะก็เป็นเรื่องรีเมคนะคะยังไงฝากแฟนๆติดตามด้วยค่ะ
สงสัยไหมตอนที่เขาแบบให้ไปยืน blocking แล้วแบบเราขึ้นไปยืน blocking แต่ว่าไม่มีอะไรเลย
เขาบอกแค่ว่า blocking แล้วก็เขาจะพูดอะไรสักอย่างใช่หมายถึงว่าให้ยืนอ่ะ
ไม่ได้รับจริง อ่า
ใช่แล้วเขาก็แบบว่ามาแบบว่ายืนรอก่อนอะไรเงี้ยคุณก็โอเคยืนรอแต่เขารู้
แต่จริงๆอยากจะแอบกระซิบว่าถ้าเราแบบว่าลองอ่าน หลายเรื่องแล้วค่ะแล้วก็แบบเจอเรื่องรีเมนก็แอบเอาไปคุยเสนอผู้ใหญ่ดู
ใช่ค่ะ
อุ้ยเรื่องนี้น่าสนใจค่ะก็ไม่ ก็แอบลุ้นแหละแล้วสุดท้ายเราก็แบบ
เราว่าได้ไหมอะไรอย่างงี้ก็ดีใจมากๆเลยค่ะที่ทั้งค่ายแล้วก็พี่แฟนคลับพี่ๆนักเขียนนี้ให้โอกาสพวกเราได้รับบท
ได้ ค่ะ พี่นักเขียน
เพราะว่ากระแสตอบรับของพวกเราก็ดีมากๆมีแบบเปิดซีรีส์เรื่องใหม่มาที่ผู้ใหญ่เซอร์ไพรส์มาแฟนๆก็ดีใจมากๆเหมือนกัน
อุ๊ย
ใช่ค่ะตอนประกาศคือหนูเห็นเป็นแฟนเต้นรอข้างหลังแบบว่าเป็นงานเฉลิมฉลองค่ะก็อยากเต้นด้วยแต่ว่าเก็บใจอยู่ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
กรี๊ดดังมาก
โอ้ยขอบคุณมากนะคะที่ตั้งตารอคู่พวกหนูแล้วก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ รอชมนะคะ
อันดาลูกแก้วต้องสนับสนุนน้ำมะนาวแล้วนะ
น้ำมะนาวอ๋อไอ้กินของคือเป็นแฟนแบบมีพลังเสียงที่ยิ่งใหญ่อย่างมากเลย
ใช่เขาสามารถเปล่งเสียงแบบโอเปร่าได้
แล้วเขาก็ร้องเพลงเพราะด้วย
เต้นเก่งอีก
ค่ะ
จีบก็เก่ง
จีบเก่งนี่หมายถึงใคร
ติดเธอไม่ไหว
ไม่ได้ได้แค่นี้พอแบบ
เป็น
นอกจากโปรเจกต์ของเราสองคนแล้วก็มีโปรเจกต์อื่นๆที่เราได้ไปร่วมด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ ก็ เริ่มจากหนังดีไหมคะ
ได้
ก็ปีนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยที่ลูกเต้จะได้เล่นหนังค่ะก็ในที่สุดจะมีพลัง เป็นธาตุน้ำนะคะเป็นสายเลือดบริสุทธิ์เป็นตัวละครที่มีความ fierce ความแบบ attitude ก็อยากฝากแฟนๆแล้วก็มีโปรเจกต์อีกหลายเรื่องเลยใน Starhunter นะคะถัดมาเป็นโปรเจกต์เรื่องเพลงค่ะ
ใช่ค่ะ คือก็เป็นซอสน้อยนะคะ ตอนแรกพวกเรามีกันแบบ 10กว่าคน12คน11คนก็แบ่งเป็น Cosmos unit Sun แล้วก็ unit Cygnus นะคะ ซึ่งพวกหนูอยู่ใน unit Sun ก็จะมี5คน และเพลง Baby Run ของเราก็กำลังจะ on MV ในวันที่ 14 เดือนนี้ค่ะ ก็ติดตามแค่
ค่ะเป็นแฟนถึงทุกโปรเจกต์ของ Starhunter เลยค่ะแล้วก็ของเราด้วย
ค่ะก็ขอบคุณแฟนๆที่สนับสนุนพวกเรามาเสมอนะคะยังไงก็ฝากโปรเจกต์ต่างๆของ Star Hunter ที่มีแบบเยอะมาก ก็รวมถึงผลงานของพวกเราด้วยนะคะพวกเราทุกคนตั้งใจทำเต็มที่ยังไงฝากด้วยนะคะ
ใช่ค่ะปีหน้ามีจุกๆเลยนะคะ ทั้งเพลงซีรีส์หนังแล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างและ
ค่ะ
พวกเรานะคะครอบครัว Star Hunter จะทำให้ดีที่สุด
โอเคค่ะ insert นะคะ วิดีโอนะลูกแล้วก็เดี๋ยว
พี่ยังไม่ได้เปิดฝากล้องอ่ะ
เออ